แบตเตอรี่ solid state ยากตรงไหน ทำไมยังไม่มีค่ายไหนทำสำเร็จ เมื่อพูดถึงอนาคตของรถยนต์ไฟฟ้า สิ่งหนึ่งที่แทบทุกค่ายรถยนต์จะมีการยกมาพูดถึงทุกครั้งที่มีการบรรยาย หรือมีโอกาสสื่อสารกับสาธารณะ นั่นก็คือเทคโนโลยีของแบตเตอรี่ solid state ที่ปัจจุบันแทบทุกค่ายยานยนต์นั้นอ้างว่ากำลังมีการพัฒนา เพื่อที่จะนำมาใช้งานในรถยนต์ไฟฟ้าของตนเอง สำหรับแบตเตอรี่ solid state นั้นเริ่มมีการนำมาใช้แล้วในทางการแพทย์ เช่นเครื่องกระตุ้นหัวใจและนาฬิกาอัจฉริยะโดยข้อดีของแบตเตอรี่ solid state นั้นมีแนวโน้มที่จะปลอดภัยและเสถียรกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเหลว ซึ่งอิเล็กโทรไลต์จะระเหยและติดไฟได้ที่อุณหภูมิสูง ทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนั้นเสี่ยงต่อไฟไหม้และสารเคมีรั่วไหล และการที่ตัวแบตเตอรี่มีเสถียรภาพมากขึ้นนั้น หมายถึงการชาร์จที่เร็วขึ้น เก็บพลังงานได้มากขึ้น เมื่อเทียบกับขนาดเดียวกันกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบเดิมแต่เมื่อพูดถึงอุตสาหกรรมยานยนต์แล้ว ทำไมถึงยังไม่มีค่ายไหนสามารถนำแบตเตอรี่ดังกล่าวมาใช้งานได้ ทั้งที่คุณสมบัตินั้นดีกว่าแบตเตอรี่ที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน หนึ่งในปัญหาใหญ่ที่สุดของการผลิตนั่นก็คือเรื่องของราคา โดยผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าในปัจจุบันนั้น เซลล์แบตเตอรี่ solid state จะมีค่าใช้จ่ายมากกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเหลวถึง 8 เท่า และอิเล็กโทรไลต์ที่เป็นของแข็งนั้นยังมีแนวโน้มที่จะแตกร้าวจากการขยายและหดตัวขณะใช้งานอีกด้วยซึ่งแทบทุกค่ายนั้นยังอยู่ในห้องแลบและกำลังพัฒนาเพื่อแก้จุดด้อยนี้ แล้วค่ายไหนบ้างที่กำลังพัฒนาแบตเตอรี่ solid state อยู่ และมีกำหนดออกมาจำหน่ายเมื่อไหร่ เริ่มต้นจาก Toyota ซึ่งอ้างว่าตนเองนั้นเป็นหนึ่งในผู้นำในการผลิตแบตเตอรี่ solid state จำนวนมาก ซึ่งก่อนหน้านี้ทางค่ายได้บอกว่าจะสามารถเปิดตัวพร้อมกับรถยนต์ต้นแบบในช่วงกลางปี 2020 แต่ทว่าจนถึงปัจจุบันแบตเตอรี่ solid state ของ Toyota นั้นก็ยังไม่ถูกเปิดเผยออกมา ซึ่งทาง Toyota กล่าวว่าต้นทุนในการผลิตนั้นยังสูงอยู่มาก และนอกเหนือจากการวิจัยภายในของ Toyota เองแล้ว บริษัทยังได้ร่วมมือกับ Panasonic Corporation เพื่อพัฒนาแบตเตอรี่ โดยการร่วมทุนกับ Prime Planet Energy and Solution Inc. ส่วน Volkswagen ของเยอรมนีผู้เล่นอันดับ 2 ในอุตสาหกรรมยานยนต์โลกนั้น ได้ลงทุนในบริษัท QuantumScape ซึ่งเป็นบริษัทผู้พัฒนาแบตเตอรี่ Solid State ของสหรัฐ ที่ได้รับการสนับสนุนจากบิล เกตส์ซึ่งมีเป้าหมายที่จะแนะนำแบตเตอรี่ในปี 2024 สำหรับใช้ในรถยนต์ไฟฟ้าของ Volkswagen และผู้ร่วมลงทุนรายอื่นๆ โดย Volkswagen ได้กล่าวว่าแบตเตอรี่นั้นจะมีช่วงการทำงานมากกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบเดิมประมาณ 30% และสามารถชาร์จได้ถึง 80% ใน 12 นาที ซึ่งน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของเวลาชาร์จแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่เร็วที่สุดที่มีใช้อยู่ในปัจจุบัน ด้าน Ford Motor Corporation และ BMW Group ได้ลงทุนในบริษัท Solid Power หนึ่งในสตาร์ทอัพผู้พัฒนาแบตเตอรี่ Solid State ซึ่งกล่าวว่าเทคโนโลยี Solid State นั้นสามารถส่งมอบความหนาแน่นของพลังงานได้มากกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ใช้อยู่ในปัจจุบันประมาณ 50% ซึ่ง Ford คาดว่าจะสามารถลดต้นทุนของแบตเตอรี่ลงได้ 40% และมีแผนจะนำมาใช้ได้ในราวอีก 5 ปีนับจากนี้ ส่วน Hyundai Motor ของเกาหลีใต้นั้น ลงทุนในสตาร์ทอัพ Solid Energy System มีแผนจะผลิตแบตเตอรี่ Solid State จำนวนมากภายในปี 2030 และเมื่อพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้าแล้วจะไม่พูดถึงเทสลานั้นก็คงจะเป็นไปไม่ได้สำหรับเทสลานั้นในปัจจุบันยังไม่มีแผนหรือรายงานใดๆที่บ่งชี้ว่าทางค่ายต้องการพัฒนาแบตเตอรี่แบบ Solid State เพื่อใช้งานในรถยนต์ไฟฟ้าของตนเอง ซึ่งทางเราก็ไม่ทราบได้ว่าเทสลานั้นกำลังซุ่มพัฒนาอยู่หรือไม่ แต่โดยปกติอุปนิสัยของอีลอน มัสก์นั้น เวลาที่เขาจะทำอะไรจะประกาศออกมาเสมอ สุดท้ายนั้นเป็นฝั่งของประเทศจีน ซึ่งเราจะบรรยายในภาพรวม โดยฝั่งของจีนนั้นมีแผนจะนำเสนอแบตเตอรี่แบบ Solid State เร็วกว่าทุกค่าย โดยค่ายที่น่าจับตามองที่สุดนั่นก็คือ NIO เจ้าของแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าระดับท็อปของจีน รวมไปถึงเจ้าของทีมแข่ง Formula E และอดีตเจ้าของสถิติรถยนต์ไฟฟ้าที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกอย่าง NIO EP9 ซึ่งทางค่ายประกาศเมื่อช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาว่าทางค่ายกำลังพัฒนาแบตเตอรี่ Solid State และคาดว่าจะเปิดตัวได้ภายในปี 2022 หรือในปีหน้านั่นเอง จะเห็นได้ว่าทุกค่ายนั้นล้วนมีแผนพัฒนาที่มุ่งเป้าไปในทิศทางเดียวกัน นั่นคือก้าวไปสู่เทคโนโลยีแบตเตอรี่แบบใหม่ที่ดีกว่า เพื่อที่จะเข้ามาอุดจุดด้อยเรื่องความเร็วในการรีชาร์จพลังงาน และสามารถให้ระยะทางวิ่งได้ไกลขึ้นต่อการชาร์จของรถยนต์ไฟฟ้า ก็ต้องมาติดตามกันต่อว่าตามแผนของแต่ละค่ายนั้น ค่ายไหนจะสามารถเปิดตัวได้เร็วกว่า ซึ่งเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปครับ